ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแล้วก็อยู่กันในรายการยูรินนารุ Channel นะคะวันนี้นะคะยูรินนะคะก็จะมา บอกนะคะว่า คือช่วงนี้เรารู้แหละว่าช่วงนี้เพื่อนๆใกล้จะสอบกันมากๆแล้วนะคะแล้วบางคนก็สอบแล้วปิดเทอมไปแล้วนะคะตอนตอนนี้อ้ำกำลังใกล้สอบมากๆนะคะอ้ำสอบวันที่ยี่สิบเจ็ด นะคะซึ่งวันนี้วันที่สิบเจ็ดอีกสิบวันเท่านั้นอ้ำจะสอบแล้ว มันใกล้มากแล้วอ้ำยังแบบยังเตรียมตัวไม่พร้อมนะคะเดี๋ยวเราเอาอ้ำก็บอกต้องเคลียร์การบ้านต้องอ่านหนังสือต้องแบบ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  ซึ่ง ก็คงจะรู้กันนะคะว่าคลิปมันไม่ได้ลงนานมากดูดูดูคลิปล่าสุดนะคะก็คือ เก็บพัสดุครอบครัวกุเดธรรมะนะคะ มันอาจจะลายลายนิดหน่อยนะคะเพราะว่าอ้ำก็ ใช้แบบนี้กับ คอมนะคะอ้ำไม่รู้จะอัดยังไง ใครยากแล้วนี่นี่เราไม่ได้ตอบเลยนะ โอเคนะคะคลิปนี้ลงวันที่สิบสามสิงหานะคะโฟกัสสิจ๊ะน้องอีหนูน้อย สิบสามสิงหานะคะซึ่งวันนี้วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สอง เก้า สอง ห้า ห้า เก้านะคะ คือว่า ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะที่เราไม่ได้ลงคลิปเราซึ่งมันเป็นอะไรที่เลวร้ายมาก คืออ้ำก็ไม่รู้นะคะซับมันเพิ่มขึ้นมาบ้างหรือเปล่าว่ามัวมันก็อยู่คง เดิมของมันก็ช่างมันไปนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเออแต่ว่าอ้ำข้องใจอย่างหนึ่งคือมันลบไม่ได้เลยแหละไอคลิปเนี้ย มันเป็นคลิปที่เก่ามากๆแล้วคืออ้ำอยากจะลบมากเลยอะดูดูดูแล้วมันน่าเกลียด <laughs> อยากจะลบแต่ว่ามันลบไม่ได้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับไมค์ค่ะซีเฮโรสาแอนนะคะ วันนี้นะคะ
จุดจุดนะจ๊ะอ้ำอยากจะลบมากดูสามสามกุมภานะคะสามกุมภาสองห้าห้าสองห้าหนึ่งห้านะคะ ก็คือ วันที่เราลงคลิปนี้นะคะ แล้วตอนนั้นเรามีซับอยู่แค่สองคน
เริ่มมีคนมาคัดซับแล้วนะคะมีอยู่สองคนค่ะ
ใช่ค่ะสองคนนะคะ ซึ่งในการทำคลิปประมาณหนึ่งปีกว่าๆของอ้ำมีคนมาซับอ้ำทั้งหมดสามร้อยสี่สิบสี่คนนะคะก็ ขอขอบคุณนะคะถึงมันจะเป็นซับที่น้อยนิดนะคะ แต่เราก็ดีใจนะคะสำหรับซับที่เราได้ทำมานะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยกว่าจะมีคนมาเห็นช่องกว่าจะนู่นนี่นั่นแบบแบบกว่าจะซับกว่าจะอะไรได้ขนาดนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอ้ำก็ขอลากันไปก่อนนะคะไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมารีวิวชูชี่คอลเลคชันนะคะแต่ว่ามันต้องน้อยลงแน่ๆเพราะอ้ำก็ให้คนอื่นไปเยอะแล้วนะคะ เนื่องในโอกาสวันเกิด blah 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 อะไรพวกนี้นะคะก็ให้เพื่อนไปเยอะมากแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้อะไรตอบแทนมา <laughs> ก็เลยลองลอยนิดนึงนะคะโอเคสำหรับวันนี้อ้ำขอลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย